คุณอาจจะเป็นคนที่เรียนเก่งที่สุดแต่จะน่าสนใจยังไงหากคุณไม่ได้เป็นคน popular รูดี้เนี่ยเขาเป็นกัปตันทีมฟุตบอลแล้วก็ยังฮอตมากๆแล้วก็โทนี่นะรู้เรื่องนั้นดีเขาก็เลยอยากจะเป็นเพื่อนกับรูดี้ซะหน่อยอะไรของนายฟะแกน่ะมันเป็นเด็กเนิร์ดแล้วก็ขี้แพ้ด้วยโทนี่เป็นคนที่เรียนเก่งมาโดยตลอดแตกต่างกับรูบี้ที่ยังอยู่ในโรงเรียนเพราะว่าเขาน่ะเป็นกัปตันทีมฟุตบอลอ่ะเด็กชายตรงนั้นน่ะตัวใหญ่ๆออกมาสิ เออนี่คือโอกาสของนายแล้วโทนี่ใช้ความสามารถแล้วก็โอกาสสิ รูดี้จะได้ช่วยนายไงอ๋องั้นงั้นเออเออฉันช่วยนายแต่นายช่วยฉันให้ popular ได้เปล่า yes ขอบใจนะ ส่วนนี่คือแอนนี่ที่เหมือนกับโทนี่มากเฮ้ยฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันต้องขอความช่วยเหลือจากคริส โอ้ว้าวคริสน่ารักมาก โธ่ดูเสื้อของเธอสิแอนนี่ ฉันจะช่วยแปลงโฉมให้เธอเองนะ อันดับแรกเปลี่ยนเสื้อของเธอก่อนเลย เออไม่เอาไม่เอาตัวนี้ เราจะต้องเลือกที่มันมีสไตล์หน่อย เอาเสื้อยืดลาย handmade ดีมะเราจะใช้เสื้อยืดแล้วก็ใช้พู่กันและสีอะคริลิกสีขาววาดรูปร่างจากนั้นวาดรูปร่างของหญิงสาวผมยาวใบหน้าและเสื้อใช้พู่กันอันเล็กเติมรายละเอียดบนใบหน้าของเธอแล้วเขียนข้อความ เสร็จแล้วดูดีกว่าเดิมเยอะเลยเนอะการแปลงโฉมกำลังเริ่มขึ้นแล้ว แอนนี่มาโรงเรียนในเสื้อใหม่ของเธอ ว้าวเสื้อเธอเท่จังอะฉันยังไม่เคยเห็นใครใส่เสื้อลายนี้เลยนะเนี่ย และโทนี่ก็ตามมาติดๆเอ๊ะไอ้เนิร์ดนี่นายพร้อมยังอะนี่เป็นบทเรียนแรกที่นายต้องเรียนรู้นะผู้ชายเท่ๆต้องเล่นสเก็ตบอร์ด นายต้องเล่นสเก็ตเพื่อที่จะได้มั่นใจมากขึ้น นายไม่ต้องกลัวขนาดนั้นหรอกนะโทนี่มันตกแล้วก็ไม่ตายหรอก เฮ้ยนายนี่มันเนิร์ดเสมอต้นเสมอปลายจริงๆเลยอะแต่อย่างน้อยก็ให้ความร่วมมือดี ตั้งใจมากจนเยอะหยุดไม่อยู่แล้ว เอ่อคริสไม่ได้มองโทนี่เลยด้วยซ้ำอะ เฮ้เฮ้ระวังหลบแล้วอู้นี่มันแผนใกล้ชิดพิชิตใจสาวหรือเปล่าเนี่ยแต่นายยังทำให้เธอยิ้มได้แล้วนะโทนี่ดูแล้วก็ทำตามนะเจ้าเนิร์ด ว้าวเธอสุดยอดมากอะ เหมือนอกหักดังเปาะ ฉันคงทำได้ไม่ดีขนาดนั้นหรอก ไม่ต้องท้อนะเจ้าเนิร์ดฝึกบ่อยๆนะเดี๋ยวก็เก่งเองแอนนี่ไม่ได้แค่เรียนเก่งแต่เธอยังเป็นนักศิลปินที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย แต่ว่าเธอน่ะด้านซุ่มซ่ามสุดๆ <gasps> รองเท้าคู่โปรดของฉันโธ่แล้วฉันจะทำยังไงอะเพิ่งซื้อมาเลยอะ <laughs> ไม่ต้องเศร้าไปหรอกนะเอนนี่ ของเก่าไปของใหม่ก็มา มาทำให้เป็นเรื่องง่ายๆกัน แค่ใช้รองเท้าคู่เก่า ใช้ปากกาเมจิกที่มีสีสัน แล้วก็เขียนลายต่างๆลงไป วาดรูปเพิ่มด้วยก็ได้ ลองใส่ดูสิ คราวนี้เธออาจจะได้รับความสนใจจากรูดี้ก็ได้นะ โอ้ยยายบ้าเอ้ย อ้าวเขาว่าฉันบ้าคริส อย่าเสียใจไปเลยนะเอนนี่ ฉันอยู่ตรงนี้นะ รูดี้เป็นหนุ่มที่ฮอตที่สุดในโรงเรียนจริงๆอ่ะเขาเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจตลอดเลยอ่ะ เท่มากแถมก็ยัง popular มากอีกด้วยอ่ะ ฉันอยากจะเป็นเหมือนนายจริงๆอ่ะโธ่เอ้ย เมื่อไหร่ฉันจะ popular เหมือนนายสักทีรูดี้ เอานะของแบบนี้ไม่ต้องเรียนรู้นะ แล้วก็มีเคล็ดลับในตัวของมันเองด้วย นายลองไปหาเรื่องตลกๆในอินเทอร์เน็ต แล้วก็เอามาเล่าให้คนอื่นฟังดูดิ โอ้โอ้งั้นเหรอ งั้นลองดูเลยก็แล้วกัน แต่ดูเหมือนเจ้าโทรศัพท์นี่จะทำให้รู้สึกแย่ลงกว่าเดิมซะอีก โอ้ยใครจะมารอนายเล่นมุกล่ะเพื่อน คราวหน้าก็จำให้ดีก่อน แล้วค่อยเอามาเล่าใหม่นะเออ แอนนี่ชอบกัปตันทีมฟุตบอลมาก คนอะไรหล่อ โอ้ยเย็บผมตัวเองเข้าจนได้ เออเอนนี่ ฉันมีไอเดียใหม่ๆแล้ว ลองทำทรงผมใหม่ดีมะ ถักเปียเส้นเล็กๆนะรักน่ารัก เดี๋ยวคนอื่นๆเขาต้องมาชอบเธอแน่ๆเลย โถ่ยายเปิลฉันยิ่งรีบอยู่ ทั้งทีมกำลังรอฉันคนเดียวนะเนี่ย เรื่องเมื่อกี้ผ่านไปแล้วเรามาคุยเรื่องใหม่กันดีกว่าเนอะ แม้ว่าจะออกมาเดินเล่นในสวนแต่คริสก็ไม่เคย log out ออกจากระบบ เพราะว่าเธอน่ะต้อง popular อยู่ตลอดเวลา ว้าวทำไมมีแต่คนไลค์เธอเยอะขนาดเนี้ยเธอบอกฉันหน่อยสิว่าเธอทำแบบนี้ได้ยังไงอะงั้นเอาโทรศัพท์มานี่มาเริ่มบทเรียนเซลฟี่กันเลย เริ่มด้วยลองใช้แอปที่มันทันสมัยหน่อย <gasps> วู้นั่นไงมีคนไลค์แล้วเห็นไหม นอกจากรูดี้จะมีชื่อเสียงในการเล่าเรื่องแล้ว เขาก็ยังมีความแข็งแรงที่น่าทึ่งอีกด้วย โอ้โอ้โอ้ผู้หญิงชอบผู้ชายที่มีกล้ามเหรอเนี่ย ฉันคงต้องไปถามครูก่อนว่าทำยังไงถึงจะได้แข็งแรงแบบนี้ เราต้องการฟองน้ำขนาดใหญ่ แบ่งออกแล้วก็ตัดขอบ ทีนี้ก็แค่ใส่ฟองน้ำให้เหมือนกล้าม จากนั้นก็ใช้กาวติดเข้ากับเสื้อ แล้วลองใช้กล้ามปลอมของเราได้เลย เออนี่ทำไมกล้ามมาดูแปลกๆไปทำอะไรมา นี่กล้ามที่เห็นนี่ของจริงปะเนี่ยไหนลองทดสอบดูความแข็งแรงหน่อยสิเจ้าบ้าเอ้ยคราวหน้าอย่าโกหกอีกนะโทนี่ แอนนี่นั่นเธอกำลังทำอะไรอยู่อ่ะนี่เธออย่าบอกนะว่าเธอยังเขียนไดอารี่อยู่อ่ะนี่มาสมัยไหนกันแล้ว เธอลองใช้นี่ดูสิทวิตเตอร์เราสามารถแชร์ความคิดเห็นทั้งหมดของเราได้ในนี้ได้เลยนะ เฮ้ยไม่ใช่ความคิดเห็นส่วนตัวด้วยสิ เธอนี่กันนะ แต่เอาเถอะตอนนี้ยังไม่มีคนติดตาม ไม่มีใครสังเกตเห็นหรอก โทนี่นั่นนายกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยอย่าบอกนะว่านายจะเอ่อทำทรงผมนี้ เรามาเลือกทรงผมใหม่ดีกว่าไหม ทรงผมก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เราดูดีนะบางทีเราน่าจะลองนี่เลยหรือหน้ากากม้าดีไหม โอ้ยรูดี้มีไอเดียอื่นอีกไหมเนี่ยแน่นอน นำหมวกสีดำมาแล้วใช้สีผ้าโปร่งสีขาวตกแต่ง จากนั้นเพิ่มความโดดเด่นด้วยพู่กันแล้วก็สีอะคริลิกสีแดงแค่นี้เราก็ได้เครื่องประดับสุดเจ๋งแล้วไอเดียนี้เข้าท่าสุดๆนายเท่สุดๆเลยไอ้เนิร์ด เอาละเอนนี่เคล็ดลับต่อไปเธอจะต้องไม่พลาดแน่หนทางสู่หัวใจของผู้ชายคือท้องของเขา เอ่อถ้าถ้าถ้ามันไม่เสียหายอะไรฉันก็ควรจะลองอะเนอะเออจะออกมาเป็นยังไงกันนะเอาเลยแอนนี่อย่าลังเล นี่เป็นเวลาที่เหมาะที่สุดแล้วล่ะว้าวเธอให้ฉันเหรอฉันชอบมากเลย thank you นะ นี่นักเรียนใครอนุญาตให้เธอกินขนมในห้องออกไปยืนหน้าห้องเลยนะ เอาเลยแอนนี่รีบตามเข้าไปเร็ว เฮ้ยหวัดดีฉันฉันก็หิวเหมือนกันนะ เออฉันไม่คิดเลยว่าเนิร์ดจะทำผิดกฎได้ด้วยอะ ดูเหมือนโทนี่ของเราจะยังไม่เป็นที่ popular ซะเท่าไหร่นายควรต้องเปลี่ยนแจ็คเก็ตนายแล้วล่ะโอ้ฉันคิดอะไรเจ๋งๆออกแล้วเราจะใช้แจ็คเก็ตยีนส์เก่าๆแล้วก็ใช้สารฟอกขาวมาทำเป็น background สำหรับภาพด้านหลังโดยใช้พู่กันแล้วก็สีผ้าวาดซูเปอร์ฮีโร่ที่เราชอบ โอ้ยดูดีกว่าเดิมเยอะเลยเพื่อนแจ็คเก็ตยีนสุดเท่ที่แสดงถึงโทนี่ที่แท้จริงเอาล่ะเราไปเข้าเรียนกันดีกว่า ชั้นเรียนศิลปะจะเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมในการอวดแจ็คเก็ตตัวใหม่ของแก มาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอ้โหฝีมือดีมากเลยโทนี่ ไหนมาดูปฏิกิริยาของคริสกัน เออสวยจังเลยอะ ไม่มีใครบอกว่าการเป็นครูเป็นเรื่องง่ายวิ่งเร็วรูดี้วิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนักเรียนคือโทนี่ จะจะวิ่งไปทางไหนดี เหนื่อยเหนื่อย เออเข้ามาในนี้ก่อนเร็วเข้า โทนี่แล้วก็แอนนี่เอาแต่โฟกัสการเป็นคน popular จนไม่เคยสังเกตเห็นกันและกันและการชนกันโดยบังเอิญก็ทำให้โลกของพวกเขาพลิกตาลปัตร นี่คือรักแรกพบโอ้ฉันมีความสุขจังเลย รูดี้ก็มีความสุขเช่นกันแต่ไม่เป็นไรทุกอย่างจบลงด้วยดีแล้ว หากคุณชอบละครนี้ช่วยคอมเมนต์บอกเราทีว่าคุณจะช่วยโทนี่และแอนนี่ให้เป็นคน popular ได้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะ